สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดมาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ งวดล่าสุดนะคะ หกแปดเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะคะ หลุดนะคะพี่น้องจ๋า แอดให้ห้าแปดเนาะ เจ็ดของเราไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าตารางเนาะ มีห้าแปด ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าสาม โอ้ พี่น้องจ๋า หกแปด อ่า สองตัวล่างชุดหกตัวนะคะ เก้าแปด แอดกลับให้หกแปดมาในชุดกันนะคะ ส่วนสองตัวล่างชุดสี่ตัว เจ็ดเก้านี้หลุดเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็เก้าห้าเจ็ดเนาะ ตารางของเราไม่มีเจ็ดน่าเสียดายนะคะ พี่น้องจ๋า น่าจะหลุดไป สองงวดสามงวดแล้วพี่น้องจ๋า ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะสำหรับใครที่ตามแอดเนาะ อ่ะ มาวันนี้มาลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะ แอดก็อยากให้แนวทางเข้าทุกวันที่แอดลงให้เนาะ ยังไงก็ มาลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ เจ็ดนะคะ อ่า ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ระวังเก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะ อ่า ชุดสามตัวจะอยู่ด้านบนนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ให้เด่น ห้า เก้า สาม รองศูนย์ วิ่งรูดเน้นไปที่เก้าและสามนะคะ ชุดเน้น ห้า สาม ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋าดูดิ ได้เลขตัวเดิมนะคะ เก้า เจ็ด เนาะ อ่า วันนี้ขอให้ปังๆเด้อ สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า